สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีก็จะมีสิ่งดีๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่วีจะมาบำรุงค่ะ ต้นถุงเงินถุงทองค่ะทำให้เขาใบใหญ่แตกกอดีนะคะ ใบใหญ่ลำต้นอวบแข็งแรงเลยนะคะคุณผู้ชม แม่วีจะมีสูตรไหนวิธีไหนนะคะ เราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม ต้นถุงเงินถุงทองนะคะ ต้นเดียวกระถางเดียวนะคะคุณผู้ชม ใบใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ โอ้โหใบเบลเลอร์บล่าเลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ สีสวยด้วยนะคะ ใบใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย โอ้นี่ค่ะ เป็นใบด่างสวยนะคะ สีนะคะ แตกต่างกันนะคะ สวยงามค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ใบใหญ่มากเลยนะคะดูสิคะเทียบกับฝ่ามือนะคะ โอ้ย ใหญ่อย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ลำต้นเขาก็แข็งแรงนะคะ ใบใหญ่ใบอวบนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ โอ้ใหญ่มากเลยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกกระถางหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ต้นถุงเงินถุงทองนะคะ นี่เลยค่ะโอ้โหสี สีเข้มนะคะ เข้มงามมากเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ กระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่เลยก็มีใบด่างให้เราเห็นนะคะ สวยงามจริงๆค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ถุงของเขานะคะโอ้ใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะ เรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ร่ำรวยร่ำรวยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ต้นสวยงามมากเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลย ใบสีเขียวสวยงามนะคะ ใบเด้งเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ วันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงนะคะ ให้กับต้นถุงเงินถุงทองนะคะ ให้เขาใบใหญ่ขึ้นนะคะลำต้นแข็งแรงนะคะลำต้นอวบแข็งแรงขึ้นนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ บำรุงนะคะ ให้สีของเขาสวยด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะแม่วีจะมีสูตรไหนวิธีไหนนะคะ เราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้เป็นผงชูรสเลยค่ะผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะก็จะช่วยกระตุ้นสร้างรากให้เร็วขึ้นค่ะเร่งดอกเร่งรากเร่งการแตกหน่อได้ดีนะคะคุณผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะคุณผู้ชมเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินรวมต่างๆนะคะก็จะเช่นวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะคุณผู้ชมก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะกลับมาสวยงามเลยค่ะ ไม่เหี่ยวเฉานะคะคุณผู้ชมสดชื่นตลอดเวลานะคะฟื้นฟูเลยค่ะคุณผู้ชมให้ต้นไม้ของเรานะคะสดชื่นเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นนะคะฮอร์โมนไข่นะคะคุณผู้ชมฮอร์โมนไข่แม่วีก็ได้ทำไว้ในคลิปก่อนๆแล้วนะคะคุณผู้ชม ฮอร์โมนไข่ก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะคะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะมีใบใหญ่ลำต้นแข็งแรงนะคะนี่เลยค่ะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับ ต้นไม้ของเรานะคะนี่ค่ะ แล้วก็แม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะห้าลิตรเลยค่ะคุณผู้ชม จากนั้นเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้เป็นผงชูรสเลยค่ะผงชูรสแม่วีก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะคุณผู้ชมเร่งรากสร้างรากให้เร็วขึ้นนะคะเร่งการแตกรากเลยค่ะคุณผู้ชมหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลยค่ะผสมในน้ำเปล่านะคะ ห้าลิตรเลยค่ะต่อไปก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะคุณผู้ชมหนึ่งฝาเลยจ้า นี่ค่ะช่วยทำให้ต้นไม้ของเรานะคะสดชื่นนะคะคุณผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นฮอร์โมนไข่นะคะฮอร์โมนไข่ก็จะช่วยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตเร็วค่ะสองช้อนโต๊ะนะคะผสมลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะคุณผู้ชม เราก็นำไปบำรุงนะคะต้นถุงเงินถุงทองค่ะบอนสีก็ได้นะคะคุณผู้ชมไม้ดอกไม้ประดับนะคะคุณผู้ชมใช้บำรุงนะคะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะทำให้เขาแตกกอเร็วนะคะแตกกอเร็วใบใหญ่นะคะลำต้นแข็งแรงนะคะแตกกอเป็นพุ่มงามเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ หลังจากที่เราผสมกันแล้วนะคะเราก็นำนะคะไปใส่บัวรดน้ำเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะบำรุงเลยค่ะคุณผู้ชม ต้นถุงเงินถุงทองนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะนี่ค่ะเราก็มาบำรุงให้เลยค่ะราดรดลงไปเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ บำรุงเลยจ้าบำรุงให้ใบใหญ่นะคะลำต้นแข็งแรงแตกกอมากกว่านี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะคุณผู้ชมใช้บำรุงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ต้นถุงเงินถุงทองของเราก็จะมีสีที่เข้มสวยนะคะ นี่เลยจ้าสวยงามนะคะ เราก็ใช้สูตรนี้นะคะบำรุงเลยจ้าคุณผู้ชมนี่ค่ะต้นถุงเงินถุงทองของเรานะคะก็จะได้ใบใหญ่เพิ่มขึ้นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะนี่เลยสีของเขาก็จะได้สวยๆนะคะนี่ค่ะถุงของเขานะคะก็จะได้ใหญ่ๆนะคะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเข้ากระเป๋าเลยค่ะ นี่เลยจ้าคุณผู้ชมลำต้นของเขาก็จะได้แข็งแรงนะคะ ลำต้นก็จะได้อวบใหญ่นะคะ แตกกอเพิ่มกว่านี้นะคะคุณผู้ชมทำให้ต้นถุงเงินถุงทองนะคะนี่เลยจ้ะ เนี่ยลำต้นของเขาก็จะได้แตกกอเพิ่มขึ้นนะคะ ลำต้นแข็งแรง ใหญ่อวบเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า ใช้สูตรนี้นะคะบำรุงเลยค่ะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะคุณผู้ชม ช่วยทำให้มีใบใหญ่ขึ้นนะคะ แตกรากแตกกอเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมลำต้นอวบแข็งแรงนะคะใบก็จะมีสีที่สวยงามด้วยนะคะคุณผู้ชม ลองใช้สูตรนี้นะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับสูตรปุ๋ยบำรุงนะคะต้นถุงเงินถุงทองค่ะทำให้เขาใบใหญ่แตกกอดีนะคะลำต้นอวบแข็งแรงนะคะต้นใหญ่ๆเลยนะคะคุณผู้ชมสูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะคุณผู้ชมก็ทำได้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปแม่วีจนจบค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ